โดยทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้เข้าร่วมการประชุมนะครับสุดยอดกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคนะครับลุ่มแม่น้ำโขงที่ประเทศพม่านะครับซึ่งก็เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับร่วมกับผู้นำประเทศสมาชิกจากพม่าลาวกัมพูชาเวียดนามและก็จีนนะครับรวมไปถึงประธานสภาธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียครับ ก่อนเริ่มการประชุม GMS Summit ครั้งนี้ผู้นำประเทศสมาชิกได้ร่วมเป็นสักขีพยานการลงนามในบันทึกความเข้าใจ 3 ฉบับประกอบด้วยบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการเร่งรัดในการจัดให้มีโครงข่ายทางด่วนสารสนเทศในกลุ่มอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง 6 ประเทศระยะที่ 2 บันทึกความเข้าใจสำหรับการดำเนินงานร่วมกันเพื่อลดจำนวนผู้ติดเชื้อเอดส์ที่มีการเคลื่อนย้ายในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง และบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการจัดตั้งสมาคมขนส่งในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีระบุว่าไทยพร้อมสนับสนุนให้ GMS เป็นแกนหลักของการพัฒนาลุ่มแม่น้ำโขง และขับเคลื่อนอนุภูมิภาคสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และไทยยืนยันนะครับถึงความพร้อมสนับสนุนการพัฒนาลุ่มแม่น้ำโขงทั้งในด้านการเงินและวิชาการ และพร้อมจะขยายเส้นทางรถไฟเชื่อมโยงอนุภูมิภาคโดยเฉพาะระหว่างไทยลาวและจีน โดยรับเป็นศูนย์ประสานงานการรถไฟของอนุภูมิภาค นายกรัฐมนตรียังเสนอให้ GMS ร่วมพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นใหม่เช่นทวายกาญจนบุรีนครพนมคำม่วนและแม่สอดเมียวดีรวมถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเชื่อมโยงกับเมืองทวาและพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษที่กาญจนบุรีเพื่อรองรับฐานเศรษฐกิจใหม่ของภูมิภาค ส่วนการมีส่วนร่วมของภาคเอกชนควรสนับสนุนการทำงานของ GMS Business Forum อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะงานของเฟรต้าที่จะต้องขยายความร่วมมือกับภาคเอกชนขนาดใหญ่และบริษัทข้ามชาติช่วยพัฒนาศักยภาพให้กับวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมและการเสริมสร้างกลไกการหารือระหว่างภาครัฐและเอกชน ความร่วมมือกับหุ้นส่วนการพัฒนาหรือ Development Partners นายกรัฐมนตรีเห็นชอบให้มีการจัดทำแผนการลงทุนของอนุภูมิภาค แต่ควรจัดลำดับความสำคัญและวิเคราะห์ความคุ้มค่าเชิงเศรษฐกิจและการเงินประกอบไปด้วย และก็ควรมีการปรับรูปแบบการหารือกับ Development Partners ให้เฉพาะเจาะจงและไม่เป็นทางการมากขึ้น พร้อมกันนี้นะครับก็ควรที่จะมีการพัฒนารูปแบบการบริหารการเงินอย่างสร้างสรรค์เพื่อรองรับการลงทุนดังกล่าว และในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรียังได้กระตุ้นให้ GMS ตระหนักถึงความจำเป็นที่จะต้องร่วมมืออย่างใกล้ชิดเรื่องสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติโดยสนับสนุนการวางแผนและลงทุนในด้านการพัฒนาเมืองเช่นระบบป้องกันน้ำท่วมและการจัดการน้ำเสีย รวมถึงการพัฒนาศักยภาพให้แก่ชุมชนเพื่อเพิ่มศักยภาพการจัดการภัยพิบัติ ทั้งนี้ไทยจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสใหม่ของภูมิภาคโดยการส่งเสริมแนวพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจตะวันออกและตะวันตกให้เป็นพื้นที่ศักยภาพใหม่สำหรับการลงทุนอุตสาหกรรมมูลค่าสูงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ภายหลังเสร็จสิ้นการประชุม GMS Summit นายกรัฐมนตรีมีกำหนดการเข้าพบนางองซานซูจี แกนนำการเรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศพม่า เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันเรื่องประชาธิปไตยเหมือนกัน ก่อนที่จะเดินทางกลับประเทศไทย